หวังฝากผีฝากไข้สุดท้ายกลับโดดเดี่ยว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้กะ <laughs> มาเว้าจ่อยๆในห้องครัวคือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ อากาศหนาวอย่าลืมไปไสบ่ได้เทิงฝนตกนำค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาแบ่งปันมุมมองถึงการใช้ชีวิตในต่างแดนหรือว่าการเลี้ยงลูกก็ดีเนาะค่ะเนาะ ขอเชิญพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่มีลูกมีเต้าเลี้ยงลูกใหญ่เบิดแล้ว หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดแบบใดแน่ เอามาลงในคอมเมนต์ ให้ยายลินได้อ่าน ให้พี่ๆเพื่อนๆได้อ่าน ถึงแง่คิดมุมมองของคุณแม่แต่ละท่าน เมียฝรั่งแต่ละท่านที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนี่ มีความคิดแบบใดแน่ สำหรับยายลินคิดแบบนี้นะคะ อาจสิบ่ถูกต้อง อาจสิบ่ถูกใจ <laughs> หรือว่ามันถูกใจแต่อาจสิบ่ถูกต้องนะคะ <laughs> ค่ะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้เฮาก็สิมาแบ่งปันกัน พูดคุยกันเบาๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีที่เฮามาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซัพพอร์ตลูกต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าในครอบครัวทางบ้านก็ดี หลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ 30-40 ปีนะคะ หลายๆท่านไม่หันหลังกลับบ้าน เพราะเหตุใดคะ พ่อแม่ล้มหายตายจากเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย พ่อแม่ล้มหายตายจากเบิดแล้ว ก็สิเหลือแต่พี่น้อง อาจสิต่างคนก็ต่างเฒ่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเฮาก็ได้ ต่างคนก็ต่างเฒ่า หรือต่างคนก็ต่างล้มหายตายจากกันไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือแต่ลูกหลานมายมมายำหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ครอบครัวของเขาไปตามวิถีชีวิตที่ต้องดิ้นรนของไผของมัน ถามว่า เมียฝรั่งหลายๆท่านที่มีลูกที่เลี้ยงลูก หรือว่าซัพพอร์ตลูกอยู่ทางเมืองไทยก็ดีค่ะ หวังเป็นที่พึ่งบั้นปลายเนี่ย หลายๆคนเลี้ยงลูกมาก็อยากเพิ่งลูกนั่นแหละ แม่นบ่ พ่อแม่เฮาตั้งแต่ปูแต่ปู่ ปู่ย่าตายาย หรือวัฒนธรรมไทยเฮา เลี้ยงลูกมา เฒ่าแก่มาก็หวังว่าสิเพิ่งพาลูกในไส้ หรือว่าลูกเลี้ยง คันเขามีจิตสำนึกที่ดีนะคะ ลูกเลี้ยงหลายๆคนก็ดูแลพ่อแม่บุญธรรมได้ดีมากๆนะคะ ค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นความรู้สึกสิเซนซิทีฟนะคะ ค่ะ บ่ว่าสิเป็นจั่งใด เฒ่ามาหาบ่ได้ไปบ่เป็น ผู้ที่เฮาสิคิดฮอดก็คือลูกแม่นบ่ ค่ะ เฮาเลี้ยงเขาใหญ่มาแล้ว แต่ว่าบาดนี้ในมุมกลับกันนะคะ ในมุมกลับกัน บ่ว่าสิเป็นลูกก็ดี เป็นญาติพี่น้องค่ะ ลูกผัวก็ดีเนาะค่ะเนาะ บุคคลเหล่านี้นี่ เขาตามเรามา ลูกนี่ เฮาเฮ็ดให้เขาเกิดก็แม่นอยู่ เฮามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาใหญ่ มีหน้าที่ให้ความรักความอบอุ่น ให้การศึกษา เท่าที่แม่คนหนึ่งสิเฮ็ดให้ได้นะคะ หลายๆ ท่านบ่สามารถที่สิเลี้ยงดูอุ้มชูลูกได้ตลอดรอดฝั่ง ย้อนความทุกข์ยากปากหมอง ต้องทิ้งลูกไว้บ้าน ไว้บ้านนอก ไว้กับพ่อกับแม่ ให้พ่อแม่เลี้ยงดูซอยแฮง เจ้าของก็มาดิ้นรนหาเงินส่งกลับบ้าน ไม่หาก็ไม่ได้กินนะคะ ในกรณีหลายๆ ท่าน หนึ่งในนั้นก็คือยายริน บ่หาก็บ่ได้กิน หวังเพิ่งผัว <laughs> มันพุ้น อยากฮู้ อยู่วงไฮโลแน่ อยู่วงเหล้าแน่พุ้น ติดหวีกับปานนั่น อย่าไปคาดหวังเพิ่งเขาค่ะ เราก็ต้องพึ่งตัวเรานะ เหตุจำเป็นก็ต้องทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้กับพ่อกับแม่ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยเลี้ยงลูกให้แน่ ข้อยสิไปเหรอเด้อ หาเงินหาทอง ไม่ใช่แค่ปากท้องของเราค่ะ ครอบครัวทุกอย่างทุกคนก็รู้ดีเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เอ้า ในกรณีที่เมียฝรั่งอยู่ต่างแดนนี่ สร้างแปลงทุกอย่างให้ลูกให้เต้าอยู่เมืองไทยเบิดละเด้ ลูกเต้าผู้บางคนก็ต่อยอดได้ดีนะคะ อันนี้ชื่นชม บางคนก็เป็นลูกล้างลูกผลาญนะคะ แม่กูเป็นเมียฝรั่งเอ้ย สิกินสิอยากสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เดี๋ยวแม่กูก็ส่งให้ อย่าลืมนะคะ แม่ก็เป็นคนคนหนึ่ง มีชีวิตจิตใจ มีสองแขนสองขา พอๆ กับลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พวกถ้าลูกบ่ดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง ต่อยอดชีวิตให้ตัวเองในวันที่แม่เป็นผู้ซัพพอร์ตอยู่นั้น เจ้าสิได้เทื่อเดียว เพราะว่าสุขภาพร่างกายของแม่หลายๆ ท่านก็บ่ดี เฒ่าไปหน้าเหื่อแฮงก็ถอย แม่นบ่พี่น้องว่า เฒ่าไปหน้าผมบ่เคยหงอกก็หงอก ผิวหนังบ่เคยเหี่ยวย่นก็เหี่ยว พี่น้องเอ้ย ไปตามกาลเวลา เหื่อแฮงก็ถดถอย จะเอาไหนมาสู้ ให้ลูกให้เต้ากินตลอดรอดฝั่งค่ะ ที่เหลือก็ต้องเก็บไว้ดูแลเจ้าของนะคะ เพราะหยังบ่ติ ลูกเมื่อเขาโตขึ้น ต่อให้เราเลี้ยงแบบคลุกคลีอยู่กับเขาก็ดี ไม่ได้คลุกคลีอยู่กับเขาก็ดี วิถีชีวิตของมนุษย์เมื่อเขาโตขึ้น เขาก็ต้องดิ้นรนหาอิสระของเขา หาชีวิตของเขา เฮานี่เฒ่าแล้วค่ะ ก็ต้องดูแลเจ้าของ เงินทองก็ต้องเก็บไว้ กันไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลตัวเอง จะคาดหวังให้ลูกมาดูแลเรา คาดหวังนี่สิผิดหวังเด้พี่น้อง ถ้าเขายินดีที่สิเบิ่งดูแล โอ้ แม่กูเฒ่าแล้วเว้ย อันเลี้ยงกูใหญ่มา บ่อดตายก็มีแต่แม่นี่ล่ะ กูสิเบิ่งสิส่วนเอาแม่กูเว้ย เป็นจั่งใดกูก็สิเบิ่งเอาแม่กู อันนี้ก็เป็นบุญเป็นคุณของบุตรีบุตรธิดานั้นๆ นะคะ อันนี้เฮาบ่ได้มาติมาหิลูกเด้อค่ะ ในกรณีใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ สิหวนกลับไปเพิ่งลูกเพิ่งเต้าอยู่บ้านค่อนข้างสิอัตคัดอึดอัดหัวใจแน่อยู่เด้ค่ะ ขนาดผู้เพิ่นอยู่เมืองไทย เพิ่นมีมูลมังสังขยา มอบมูลมอบมังให้ลูกให้เต้าเบิดแล้ว ลูกทรพีดันเอาพ่อเอาแม่ไปถิ่มไว้นำวัดนำวา เอาไปถิ่มไว้ทั่วทีปทั่วแดน สิไปฮ้องเอาอิหยังกับผู้ใด คันลูกบ่เบิ่งบ่แยงเอา แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าในกรณีของเมียฝรั่งที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ หลายๆ ท่านเลือกที่สิใช้ชีวิตฝังร่างเจ้าของไว้ในต่างแดนนะคะ บ่ยอมหวนกลับเมืองไทย โดยองค์ประกอบหลายๆ อย่างพี่น้อง การที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนานเนี่ย มันเกิดความเคยชินนะคะ เกิดความเคยชินทั้งสภาพอากาศ ทั้งการกิน การใช้ชีวิต แม้กระทั่งการจับจ่ายใช้สอย สำหรับในมุมของยายลินเองนะคะ การจับจ่ายใช้สอยอยู่ในต่างประเทศ ยายลินสามารถคอนโทรลการจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ แต่ยายลินกลับไปเยี่ยมบ้าน จะด้วยที่เรานานๆ กลับทีก็อาจเป็นไปได้ ยายลินใช้เงินซื้อความสุขเจ้าของ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การไปจับจ่ายใช้สอย ยายลินสังเกตเบิ่งแล้ว เงิน 2-3 พันบาทแหมพี่น้อง หิ้วของบ่หนักย้อนแหม มันเป็นค่าใช้จ่าย อันนี้ยายลินเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาเฮาไปบ้านเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาไปเมืองไทยนะ ยายลินมีความรู้สึกว่าวันหนึ่ง เราใช้ตังค์หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง จะด้วยความที่ว่าเฮาซื้อมาสู่พี่สู่น้องกิน มาสู่พ่อแม่กิน มันก็เลยเบิดหลายบาทก็อาจเป็นได้เนาะค่ะเนาะ แต่เท่าที่ยายลินเปรียบเทียบ คอมแพร์เบิ่งแล้วนี่ ยายลินว่าชีวิตในต่างแดนนี่ มันคอนโทรลเงินทองได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เฮาสามารถดูแลตัวเองได้ดีมากๆ นะคะ ถ้าสิคาดหวังไปเพิ่งลูกกะสิยากแน่อยู่ เพราะว่าลูกของหลายๆ คนก็กระเสือกกระสนดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาอยากดูแลแม่ก็ดีไป แต่ว่าสภาพร่างกายของเราที่แก่ตัวลงทุกวัน โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่ ปะปนอยู่ในตนโตของเฮานี่ กลับไปบ้านก็คือค่าใช้จ่ายค่ะ เราจะไปเป็นภาระของลูกเสียมากกว่านะคะ อันนี้ในมุมของยายรินนะคะ ค่ะ ในกรณีที่คุณแม่หลายๆ ท่านบ่ยอมหันหลังกลับเมืองไทย ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ หลากหลายเหตุผล หลากหลายอารมณ์นะคะ แต่ที่แน่ๆ บุคคลเหล่านั้นมีความสุขที่จะใช้ชีวิตเพียงลำพังบั้นปลาย ถึงแม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย แต่สิอยู่เมืองไทยหรือสิอยู่เมืองนอก ค่าไม่ต่างกัน ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วลูกคุณไม่ดูแลคุณ ปล่อยปละละเลยทิ้งขว้าง เจ้าก็มีสภาพชีวิตที่บ่ต่างกับเจ้าโดดเดี่ยวอยู่ในต่างแดนดอก การใช้ชีวิตที่โดดเดี่ยวอยู่ในต่างแดนโดยปราศจากลูกเต้าดูแลนี้ค่ะ อย่างน้อยเราก็ยังมีเงินเกษียณของเราน้อยนิดนะคะ แต่ละท่านก็ได้บ่คือกัน ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลผู้นั้นเพิ่นเสียภาษีหรือว่าการทำงานมากน้อยส่ำใด อย่างน้อยเงินเหล่านั้นได้เลี้ยงดูจุนเจือเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปหาหมอตามสภาพ ที่ประชาชนคนประเทศนั้นๆ อาศัยอยู่ในประเทศของเขา เขาปรับตัวอยู่ได้ เราก็ต้องปรับตัวอยู่ได้นะคะ การใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเพียงลำพังในต่างแดนหรือในเมืองไทยก็ดี การที่เราไม่คาดหวังใดๆ จากเลือดในอกก็ดี จากญาติพี่น้องก็ดี จากสามีก็ดี มันทำให้เรารู้ซึ้งว่าสัจธรรมของชีวิตนั้นนะคะ เกิดมาผู้เดียว เฮาก็ต้องไปผู้เดียวพี่น้องคะ ค่ะ <laughs> ยายรินเว้าฮอดหม่องนี้ยามใดน้ำตายายรินสิไหล บางครั้งก็มีความสะท้อนเข้าในหัวใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยังวะติ <laughs> ขออนุญาต <laughs> บ่จบดอกคลิปนี้ <laughs> ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ